กลับมาลุ้นกันต่อ เมื่อกี้อาจารย์ลิงเขาบอกไว้คุณผู้ชมค่ะว่าหนักกว่าข้อแรก เพราะฉะนั้นจัดไป เปิดศึกข้อที่
2ราศีใดในช่วงนี้ดวงการเงิน วินาศ
พี่เบสตอบว่าราศี
พฤษภ
ค่ะแจ็ค
แจ็ค ยังไง
ทำไม
เป็นพี่แจ็ค
ผมเมื่อกี้ได้นั่งคุยกัน
ครับ
ดูฟังจากเรื่องราวชีวิตเขาแล้วเนี่ย
เสี่ยง
มันท่าทางจะไม่มีกินในเร็ววันนี้
งานเยอะ
งานเยอะแต่เอาไปทุ่มกับให้กับแฟนให้กับความรัก
จริงเหรอกลัวใจน้อง
กลัว
เริ่มจ่ายเงินเริ่มจ่ายเงิน มาน้องล่ะน้องล่ะน้องตอบว่าราศีพฤษภโดนเยอะมาก
โดนเยอะมาก
โดนอะไรงานเยอะ
จ่ายอันไหนไหนว่าจ่ายอะไรไปเยอะอันไหน
วันเกิดที่ผ่านมา 13 มิถุนาครับผม ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าแฟนชวนไปช็อปหลุยครับผม แล้วก็แบบว่าแจ็คเลือกเลยใบไหน แล้วเขาก็เอาใบหนึ่งด้วยนะ
เขาจะซื้อให้ของขวัญเรา
ใช่ของวันเกิดพอเลือกเลยปุ๊บ แจ็คยืมบัตรรุ่นหน่อย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคก็ออกให้ไปก่อนอะไรเงี้ยครับผม อันนี้ไม่ใช่เรื่องหานะครับผม
เป็นเรื่องจริง
เหมือนกับรอขำอะไรกันอะ คือเราก็กดดันเดี๋ยวไม่หา
ไม่กำลังลุ้นไม่ได้รอขำลุ้นว่าน้องจะจ่ายเมื่อไหร่
โดนเสร็จปุ๊บให้คุณแม่ทุกเดือนคอนโดเพิ่งหมด แล้วเดี๋ยวเอาบ้านอีก คือมีแต่เรื่องใช้เงินนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดครับผม
มาโบ
วี่เสื้อน้อยเชิญครับ
ว่าราศีพฤษภค่ะแจ็คด้วย
แจ็คนะครับ
ตอนแรกก็คิดว่าจะใช่หรือเปล่าแต่โหถ้าเกิดขนาดเขายืนยันกับตัวเองว่าน่าจะเป็นเขาก็น่าจะใช่ค่ะ คือเขาเป็นคนงานเยอะจริง ๆนะคะ งานนี่เยอะมากแต่ถามว่าใช้เงินเป็นไหมเป็น
ไม่เป็นครับผม
คือเขาน่ารักเขาดูแลที่บ้านนั่นแหละค่ะ
ก็เลยตอบเป็นพฤษภโตโน่ตอบว่าราศี
แจ็คครับผม
ราศีพฤษภค่ะเป็นพี่แจ็ค
แจ็คนะครับ
ไม่รู้จะว่าใคร
ครับเพราะว่าหลังจากฟังเรื่องกระเป๋านี่แหละกระเป๋าหลุยของเขา
อันนี้แค่ใบแรกนะ เอ็กซ์ตร้าตามมาอีกยังมีอีกหลายใบนะ
โอ้อันนี้เขาไม่ให้ผมพูดครับ
อ่ะจริงเหรอเห็นไหมรู้ด้วยน้องพีคค่ะน้องพีคตอบว่าราศีพฤษภค่ะเป็นแจ็คด้วยเป็นแจ็คด้วย
คือว่า แจ็คก็เพิ่งจะซื้อบ้านอีกเพิ่งผ่อนคอนโดหมดไป
ซื้อคอนโดและมีบ้านด้วยต้องใช้เงินเยอะแน่ๆแล้วของพี่ล่ะคะเวลาหาตังค์ได้ใครเป็นคนเก็บตังค์
ป๊า
อันนี้ก็เป็นให้คนพ่อดูแล
ก็ให้ครอบครัว
มาถึงพี่ซัน
พี่ซันครับพี่ซันตอบว่า
ราศี
ราศีพฤษภค่ะเป็นพี่แจ็คด้วย
ทำไมอ่ะทำไม
คือผมเห็นคุณแจ็คเขารักแฟนมากเขาก็ spoil แฟนเหมือนกับพาไปกินข้าวพาไปดูหนังพาซื้อของให้อะไรครับแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าซื้อกระเป๋าหลุยให้ด้วย ผมก็ว่า
น่าจะ
เป็นคุณแจ็คเนี่ยนะฮะ
พี่นุ้ยตอบว่าราศีพฤษภค่ะเป็นพี่แจ็คค่ะ
เขามีแฟนน่ารักฮะ มันเขาพอแฟนเขาน่ารักปุ๊บเขาต้องพนอพนอเขาต้องดูแลดีเขาต้อง take care ดี แจ็คเป็นคนทำงานเยอะจริงแต่แจ็คใช้เงินแบบบางทีแจ็คอาจจะมีปัญหาทางด้านการใช้เงินนิดนึง
พี่ฟอยตอบว่าราศีพฤษภเป็นพี่แจ็คด้วยพี่แจ็คด้วย
แจ็คมาแรงอ่ะ
คือเท่าที่ผมรู้จักเท่าที่รู้จักแจ็คมาเนี่ยนะเคยทำงานกับแจ็คมาอย่างเงี้ยเวลาเขาอยากได้อะไรเขาจะซื้อเลยปุ๊บปั๊บซื้อเลยอะไรเงี้ยเป็นคนใช้เงินง่าย
เหมือนใช้เงินง่าย
เอามา ขอโทษจิ๊บโซตอบว่าราศีพฤษภเป็นพี่แจ็คด้วย
เอาคือตอนแรกอ่ะจะตอบตัวเองเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองแบบว่าต้องใช้เงินเยอะ แต่ว่า ข้อที่แล้วก็ใช้ความคิดตัวเองค่ะแล้วผิดก็เลยใช้ความคิดคนอื่นลอกเอาค่ะ
พี่ยง
ผมว่า ถูกเลยนั่นน่ะ แม่นมากเลยเนี่ย
ต้องเป็นพี่แจ็ค
ต้องเป็นพี่แจ็คเหรอ
พี่แจ็คแน่นอน
ถ้าผิดมาหงายทั้งคณะเลยนะ
แต่ผมไม่ตอบเพราะว่าคนตอบเยอะแล้วผมก็ไปทางอื่นบ้าง
เล่นเกมพี่ยงตอบว่าราศีกัน
คือคำว่าร้ายแรงของเงินเนี่ยผมว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นโดยหมดที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมิกจะต้องมีการเตรียมตัวในเรื่องของการแต่งงานอาจจะใช้เงินเยอะ เล่นอะไรเล่นเรื่องของ
จะเยอะเหรอคนมาเห่าคนเองในงาน โอ้ย
มาเยอะ
โอ้ย
จะบอกมิกไว้ก่อนนะครับเล่นกับอะไรเล่นไปเถอะแต่อย่าเล่นกับของดำมันแรง
ของดำแรง จริงตอบว่าราศี
ราศี
กันค่ะตอบเป็นพี่มิก
อันนี้ต้องบอกกันไม่ได้ตามยงนะคะไม่ได้ตามแต่ว่า จากใจนะเพราะว่าน้องมิกเนี่ยเป็นคนใจดีเป็นคนชอบลงทุนแต่ว่าไม่เคยได้คืน ถ้าไม่มีเบนซ์เก็บเขาจะหลุดหมด
พี่มิกตอบบ้าง
คือจริงๆตอนแรกจะตอบตัวเองแล้วเพราะว่าช่วงนี้ใช้เงินเยอะจริงๆจะลงทุนทำร้านทำอะไรใหม่ค่อนข้างเยอะครับจะลงทุนหลายอย่างเลย
ตอนนี้ยังไม่แต่งนะ
ยังไม่แต่ง
เครื่องเรดาร์นางยังทำงานขนาดนี้
ยังทำงานดีมากเลยแต่พอดีว่า พอจะลงทุนอะไรกับเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนรักเลยกลายเป็นเราเอาเงินมาได้แต่มันเอาเงินมาไม่ได้
ก็เลยตอบว่าราศีเมษค่ะน้องซันค่ะ
ครับแต่ไม่ได้หมายถึงน้องซันนั้นบ้านน้องซันเขารวยอยู่แล้วแต่หมายถึงราศีนี้ ครับ
ครบแล้วอาจารย์ลิงฟัน
ราศีที่ในช่วงนี้ดวงการเงินวินาศคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี